ในวันที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 นี้ สำนักพระราชวังจะเปิดให้ประชาชนเข้าไปถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศในพระบรมมหาราชวังณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ยกเว้นช่วงที่จะมีพระราชพิธีบนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเน้นย้ำสำหรับพี่น้องประชาชนสำหรับการแต่งกายทางสำนักพระราชวังขอให้ประชาชนแต่งกายสุภาพไว้ทุกสีดำกรณีที่เป็นชาวเขาให้สวมใส่ชุดสำหรับชาวเขาชุดลูกเสือสำหรับลูกเสือชุดนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่ต้องแต่งกายให้ถูกต้องตามระเบียบของสถานศึกษา สำหรับประชาชนชายให้สวมเสื้อมีปกสีดำกางเกงขายาวสีดำงดเว้นการสวมใส่กางเกงยีนรองเท้าหุ้มส้นควรเป็นสีดำ ส่วนผู้หญิงให้สวมชุดสุภาพสีดำมีแขนไม่รัดรูปกระโปรงยาวคลุมเข่าหรือผ้าถุงงดเว้นการใส่กระโปรงยีนและให้ใส่รองเท้าหุ้มส้นสีดำ สำหรับการเตรียมความพร้อมดูแลประชาชนขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เตรียมรับกับคลื่นมหาชนที่จะเดินทางมาที่พระบรมมหาราชวังเพื่อที่จะแสดงความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ
ครับซึ่งในฝั่งของทาง ตำรวจเองนะครับแต่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะฮะตอนนี้ก็เป็นในเรื่องของการแต่งกายที่เหมาะสมนะครับที่จะเข้าไปถวายสักการะพระบรมศพนะครับส่วนในฝั่งของทางตำรวจนะครับทางผู้บังคับการตำรวจนครบาล1พลตำรวจตรีวิชาญวัฒน์บริรักษ์กุลนะครับก็คาดการณ์กันนะครับว่าวันเสาร์นี้ 29 ตุลาคมน่าจะมีประชาชนจากทุกสารทิศนะครับก็จะเดินทางเข้ามาแสดงความอาลัยกันค่อนข้างเยอะตอนนี้ก็มีการเตรียมความพร้อมนะครับอย่างเรื่องของจราจรก็จะปิดการจราจรนะครับตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าโดยรอบพื้นที่สนามหลวงก็จะเริ่มตั้งแต่แยกหลานหลวงสะพานผ่านฟ้าจนถึงรอบพระบรมมหาราชวังนะครับก็จะเปิดให้รถวิ่งไปทางสะพานพระราม 8 ส่วนในฝั่งธนบุรีนะครับก็จะปิดแยกอรุณอมรินทร์โดยจะให้จอดรถที่ฝั่งธนบุรีแล้วก็ให้ประชาชนนะครับก็ลงเรือข้ามฟากจากที่ท่าวังหลังก็ข้ามมาที่ท่าพระจันทร์หรือท่ามหาราชนอกจากนี้เองนะครับก็จะมีการเพิ่มจุดคัดกรองประชาชนที่จะเข้าพื้นที่สนามหลวงอีก 8 จุดด้วยกันก็จะเพื่อป้องกันนะครับกลุ่มมิจฉาชีพที่จะเข้ามาก่อเหตุอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับอันนี้ก็เป็น 8 จุดนะครับที่จะมีการเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่วงเวียนรดอมีแยกท่าช้างมี3แยกพระจันทร์มีด้านตรงข้ามกับหอประชุมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตรงข้ามอนุสาวรีย์ทหารอาสามีแยกผ่านพิภพนะครับมีแยกกัลยาอันนี้ก็อยู่ข้างๆกระทรวงกลาโหมแล้วก็สะพานข้ามคลองหลอดจากฝั่งของโรงแรมรัตนโกสินทร์นะครับมุ่งหน้ามาที่อนุสาวรีย์พระแม่ธรณีบีบมวยผมทั้ง 8 จุดเองก็อาจจะต้องมีการตรวจกันอย่างเข้มข้นนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือประชาชนด้วยเพราะว่าจะมีการตรวจบัตรประชาชนนะครับในทั้ง 8 จุดครับ